เอ็นดูสองแสบทุกคน ช่วงระหว่างเดินทางจะขึ้นเครื่อง แต่น้องขึ้นเครื่องแล้วล่ะตอนนี้ ช่วงระหว่างที่เดินทางจะไปขึ้นเครื่อง ใดๆแล้วเขาก็คุยกับเจนนี่อะ ความแสบความน่ารักของเขาคือแบบเวลาคุยกับสาวอะสังเกตดูสองแสบเนี่ยจะไม่กล้าพูดอะไรมากใช้แทนคำว่าลูกหมดจ้า คือถ้าเป็นแบบแนวสาวสวยมาเนี่ย นุกกับปายจะแทนเขาอะว่าเพื่อน เอ้ยไม่ใช่ว่าลูก แทนตัวเองเขาว่าลูกหมด คือแบบบางคนอะอายุน้อยกว่าตัวเองแค่ปีเดียวยังแทนตัวเขาว่าลูกเลย ความที่กลัวดราม่าไม่รู้กลัวทำไม ไม่ต้องกลัวหรอก เป็นเพื่อนกันจีบเลย แข่งกันจีบสาวเลย เราสองคนน่ะ อืม ก็แข่งกันอยู่นะ แข่งกันจีบสาวอยู่นะสองแสบ คือแบบเห็นสาวไม่ได้จ้าตาวาว แต่ก็มีความเกรงใจ ไม่รู้จะเกรงใจทำไม อืม เขาน่ารักคุยกับน้องสาว เจนนี่ เจนนี่เขาก็แนะนำเพื่อน เห็นสาวไม่ได้อะตาวาวทั้งสองคนแหละเออแข่งกันจีบสาวเลยจ้าสองแสบ
안녕하세요
안녕하세요
เอ้ยชื่อปายค่ะ
สวัสดีครับคนสวย
โอ้ย
เดี๋ยวไอ้ใส่ฟิลเตอร์ก่อนเลย
ตื่นเต้นอยู่นะแม่ได้เจอตัวจริงตัวเอ้ย
เออนะพี่โซโปรดหมด
เออ
เกิดอยู่ด้วย
โอ้ยสติกเกอร์ไหม
เดี๋ยวย่าให้ข่อยแคปกันแน่
อันนี้คือกำลังกลับเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กำลังนั่งรถไฟกลับลูก
กลับไหนอ่ะ
กำลังพี่กำลังไปนั่งรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วก็
ไปกรุงโซล
เดี๋ยวอุ้ยจะไปกรุงโซลเหรอ
เป็นคนบ้านนอกไปบางกอกพี่ไป
รอพี่ไปประจำ
คือรับหิ้วไหม
เดี๋ยวไปน้ำปีคอ
อยากจะรู้แค่นี้
รับหิ้ว อยากอยากได้อะไรก็บอกพี่พี่หิ้วแล้วก็คิดค่าหิ้ว
อยากได้บ้านของที่
โอ้
เคยครั้งหนึ่ง
คือพี่นุกคะ ตั้งแต่เราเป็นพี่น้องกันมาฮะอะไรนะ
อยากได้อะไรก็ทักบอกแล้วก็โอนเงินมา
ต้องซื้อมาฝากสิ
ว่าเลย
ไม่เผ็ดอ่ะเอามันต้องกินกับ
อุ๊ย
โอ้ยรถไฟถอยหลัง
สีผมพี่ปายสวยอ่ะ พี่นุกไปทำบ้างดิ
ที่ถ่ายหนังอยู่
ตอนนี้รถไฟวิ่งถอยหลังแล้วตอนนี้
อ๋อ อุ๊ยทำไมเขาถึงวิ่งถอยหลัง อ๋อ พี่พี่ออฟล่ะ พี่ออฟล่ะ
ออฟออฟออฟอยู่กับคู่จิ้นเขาหนู
แฟนเขา
อุ้ยอุ้ยเขามีอุ้ยไม่เจอนานมีแฟนแล้วเหรอ
เออไม่เจอนานมีแฟนแล้ว
ไม่ใช่แฟนบอกเขาเลย
อุ้ยแต่อันนี้จะกลับมาวันไหน
กลับคืนนี้
กลับวันนี้เหรอ
อืม
อะไรเด็ดที่สุดอะไร
เอาคำเลย
คำยังไง
อืมอันนี้นัว
อยู่ใคร
มีมา
ไม่
อยู่ใคร
อยู่กับเพื่อนอยู่กับน้อง
ไม่รู้ไหนดิ
อ่ะอยากดูกี่คน
รู้ว่าหมด
นี่
คนนี้จะน่ารักหน่อยนะ
อันนี้ชื่ออะไร
โอ้สวัสดีค่ะลูก
ได้เลยคนนี้คนนี้
ดีดีดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอางี้ ฆ่าพี่
น้องชื่อมินนี่
ฆ่าพี่ให้ตายหน่อยได้ไหม
โอ้โห
เออ
แล้วเพื่อนหนูไม่น่ารัก น้องแล้วน้องโก้ไม่น่ารักหรอ
ไหนเอาขอขอ น้องโก้เยอะ
ฮิวโก้ฮิวโก้
เออ
อย่างก่อน
โก้อย่าไปก่อนนะลูกแป๊บนึง
น้องโก้ดูแบบ น้องโก้ขยับไปก่อนเขาขอมินนี่ก่อน
เอาพี่นุ๊ก
กลัว ฮิวโก้ใช่ไหมลูก
หนูกดใจ
ไอ้ยูโก้เหรอลูก
รัวพี่เลยนะเนี่ย ติ๊กตอกติ๊กเออไง
เรา
เข้าไปดูอะไรบอกพี่เขาสิ
หืม
เข้าไปดูอะไร เข้าไปดูอะไรบอกพี่เขา
เข้าไปดู ติ๊กตอก
มันยังจับอะไรแต่มันไปเบิงมันเบิงอย่าง
อืม ดูจริงไหมเนี่ยเฮ้ยเขาบอกว่าใช่น้องพี่เต้หรือเปล่าคะวะตัน
เบิร์ ไม่ใช่
เออ
เออ
เริ่มแล้วเด้อ
พี่เต้คิดว่ามันเป็นบักโต
ฮัลโหล
ตำนานจริง
เออเออลองแนะนำซิมีใครบ้าง
แนะนำซิ มีใครบ้าง
มีไม่สุก
อ๋อไม่หรอก
ไม่นุ่ม
ว่าอยากดูคนนี้แน่เลย เดี๋ยวมินนี่กินโจซิลูก
ชื่ออะไรลูก
ชื่อมินนี่ค่ะ
อ๋อ
อายุเท่าไหร่บอกเขาไป
นี่
อายุสิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ด
ใช่ค่ะ
คุกคุกคุก
ชกอยู่
สิบปีอะ
สิบเจ็ดค่ะ ค่ะ สิบเจ็ดสิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ด
โอ้
สิบเจ็ด
ยพี่ติดคุก
ไม่
ไปถึงมึงจะไปฆ่าไปปล้นน้องเห
คุกเลย
โอ้ยอย่าปาก
รอ
ก็คือสนใจแบบว่าที่จะ support น้องไหมเนี่ย